สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ก็สิพาพี่น้องไปย่างเล่น หาย่างรับลมชมวิวเอาวิวบรรยากาศภาพสวยๆธรรมชาติสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาไปย่างเที่ยวนำกันพี่น้อง อากาศก็ดีมื้อนี้พี่น้องถ้าอากาศดีก็ พาพี่น้องไปย่างเล่นเนาะไปชมบอกชมวิวงามๆวิว สวยๆบ่แม่นสวยอีเหล่นเด้พี่น้องสวยอีหลีอีหลอสวยคักๆแน่ๆพุ่นเด้ แล้วก็ บ่ไกลจากหม้องบ้านสาวกาฬสินธุ์อยู่เด้พี่น้องขี่รถก็ประมาณ สิบห้านาที คันขับรถใหญ่เนาะคันขี่จักรยานก็สิสิยี่สิบนาทีอยู่ดอก ยี่สิบ ยี่สิบกว่านาทีดอกคันขี่จักรยานเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิออกมามันก็สิเป็นอัน เขาก็เอิ้นอันสวนสาธารณะนะพี่น้องสวนหย่อมให้คนมาย่าง เล่นย่างออกกำลังกายพาหมูพาหมามาย่างพา <laughs> จักรยานมาขี่เล่นพาลูกพาหลานมาหาย่างเล่นละพี่น้องยามอากาศดีๆเนาะ มาย่างรับอันบรรยากาศ อากาศอันออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ที่เขาเอิ้นอากาศดีๆเนาะมาเอา เฮ็ดให้ร่างกายเราสุขภาพปลอดโปร่งหายใจโล่งๆบัดอากาศดีๆบ่มีมลพิษเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาย่างชมกัน ก็สิมีมาย่างอยู่ข้างๆแม่น้ำล่ะพี่น้องแม่น้ำทูนาเซนั่นล่ะชื่อมันก็ได้เขาก็สิมีสะพานข้ามสะพานไม้ให้เราย่างข้ามเนาะพี่น้องเนาะอันผู้ใดอยากมาถ่ายรูปถ่ายวิวก็งามพี่น้อง มาถ่ายรูป action เอาภาพสวยๆวิวสวยๆก็งามพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาย่างเล่นย่างชมกันเนาะมีเวลาก็มานำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถือสบามาย่างเที่ยวนำกันพี่น้องมุเจ้าเบิ่งในภาพในวิดีโอข่อยก็ซ้ำมุเจ้ามาเที่ยวนำสาวกาฬสินธุ์นั่นล่ะ มีของดีๆของงามๆก็เอามาแบ่งมาปันพี่น้องเบิ่งเอามาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันเนาะ ผู้ใดอยากเห็นภาพสวยวิวสวยก็เข้ามาพี่น้องเข้ามาตามสาวกาฬสินธุ์มาเบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเบิ่งให้จบแล้วสิเห็นอีหยังดีๆงามๆสวยๆเนาะ อัน เบิ่งไว้ก่อนชมไว้ก่อนบัดห่าอนาคตหมู่เจ้าได้มาก็สิได้ว่าโอ้หม้องนี้ตัวนี้นำคลิปสาวกาฬสินธุ์เลาถ่ายให้เบิ่งตัวนี้ตัว หม้องนี้ก็คืออั่นสาวกาฬสินธุ์มาย่างนี่ก็คืออั่นทางย่างข้างแม่น้ำทูนนันเซระหว่างอั่น กวัดเนาะพี่น้องเนาะกวัดแชมปิ้งระหว่างทางอั่นถ้ารถทางรถเมล์มันแล่นก็สิ จากทูนสิไปสเปียดเนาะพี่น้องแล้วมันสิอยู่ข้างทางลงมาสิติดแม่น้ำมาจั่งซี้พี่น้อง ก็สิติดแม่น้ำติดหยังมาพวกนี้ก็บ้านแคมคลอง แคมแม่น้ำพี่น้องเขาเจ้าก็มีเรือมีหยังส่วนตัวเขาเจ้าก็ไว้แต่จอดไว้แต่ เป็นท่าเรือฮอดยามนั้นก็อากาศดีๆร้อนๆเขาเจ้าก็ขี่ออกไปแม่น้ำทูนนี่ล่ะพี่น้องลอดใต้สะพานนี่ล่ะออกไป ไปเล่นน้ำไปว่ายน้ำกันทางป่าน่ะก็สิเป็นป่าเขาเอิ้นป่าอิหยังล่ะพี่น้องหญ้าที่มันเกิดนำน้ำแหมนำบ้านเราเขาเอิ้นต้นอิหยังดอกสาวกาฬสินธุ์ก็เอิ้นบ่ถูก ทางหลังก็มีเรือนคนพี่น้องมีเรือนคนแล้วก็ ฟากขึ้นไปอีกก็สิเป็นทางรถเมล์ก็เป็นภูเขาล่ะพี่น้องมีเทิงทะเลภูเขา เขาเอิ้นทะเลล่ะพี่น้องทะเลน้ำจืด เมืองนี้เขาเอิ้นทะเลแหละทะเลน้ำจืด อีกฟากฝั่งหนึ่งก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องวิวก็ได้ให้เบิ่งทางหลังที่ย่างมาเนาะ แล้วก็สิแพนกล้องมาให้เบิ่งฟากฝั่งแม่น้ำหนึ่งก็สิขาวๆจ้ำก้อมแก้มๆนั่นพี่น้องเรือนคนนี่พี่น้องเทิงภูเขาเนินๆลุ่มๆนั่นสูงปานใดนั่นปานใดก็มีเบิดพี่น้องเรือนคน มีคนขึ้นไปอยู่เบิดพี่น้องมีชาวไร่ชาวนาเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นหมู่บ้านก็มีพี่น้อง มันสิเขาสูงปานใดคนเขาเจ้าก็นำไปอยู่จนเบิดซุหม้องล่ะพี่น้อง บ่มีหม้องใดว่าสิบ่มีคนไปฮอดสิสูงคักปานใดก็ช่างพี่น้อง นำภูเขาอั่นสูงๆอิหยังผู้สาวกาฬสินธุ์ถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้มันมีหม้องอยู่หม้องขึ้นไปเบิดเด้อพี่น้องมีร้านอาหอกร้านอาหารมีทางขึ้นไปเบิด อันนี้ก็ เรือเขาเจ้าจอดไว้เนาะพี่น้องเป็น เรือส่วนตัวสปีดโบ๊ทของเขาเจ้าอันเครื่องเดียวเรือลำน้อยบ่ใหญ่เครื่องเดียวบ่มีสองเครื่องดอกสปีดโบ๊ทส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากคนอยู่นี่เขาเจ้าสิจั่งซี้ล่ะคันผู้มีอันจะกินแหน่เขาเจ้าก็ ซื้อเรือซื้อหยังไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องไว้ยามนั้นก็ออกไปขับเรือเล่นนำแม่น้ำไปเล่นน้ำไปว่ายน้ำกันทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งหลานก็มีก็พากันขนกันไปพี่น้อง ก็มันก็สิเป็นตาอยู่พี่น้อง บัดนี้ก็สิเป็นทางย่างมาอีกพี่น้องทางย่างมาอีกก็สิข้ามไปอีก ไปตรงไปนี่ไกลๆไปอีกมันก็สิไปแคมปิ้งพี่น้องมันก็สิมีแคมปิ้ง มีที่ว่าอั่นบริเวณให้คนเอารถ แคมปิ้งมาจอดแล้วก็มากางเต็นท์นอนแล้วก็เขาสิมีห้องน้ำให้มีหม้องซักผงซักผ้าให้ แต่ว่าเฮ็ดอาหารการกินนี่เราต้องพกมานำเองเนาะพี่น้องเนาะคันแม่นบ้านเราเขาเจ้าก็สิเอิ้นว่าแก๊สปิกนิกนั่นล่ะ ต้องมีหัวแก๊สปิกนิกมีหม้อแหกแตกโบมานำพี่น้องมาไว้เฮ็ดกินเอง มันสิอยู่ติดแม่น้ำเลยพี่น้องมันสิเป็นแคมปิ้งที่ว่าเป็นตามาพักพี่น้อง คนต่างประเทศเขาเจ้าก็สิเข้ามาเขาเจ้าก็สิเลือกมาหม้องนี้ก็ส่วนมากเพื่อนบ้านก็สิมีจากทางเยอรมันแหน่ทางฮอลแลนด์แหน่ทางฝรั่งเศสแหน่ทางอิตาลีแหน่เนาะ เขาเจ้าเข้ามาเที่ยวสวิตเขาเจ้าก็เอารถตู้เอารถนอนมาสิพี่น้องก็มาจอดมาแคมปิ้งอันนี้ก็ข้าง ข้างคลองข้างทะเลนี่ล่ะพี่น้องก็เป็นบ้านคนเรือนคนเป็นสะพานที่สองที่ย่างข้ามมาเด่นพี่น้อง ที่เห็นขาวๆอยู่นั่นก็เรือใบพี่น้อง อากาศดีเขาก็สิออกไปเล่นเรือใบกัน พวกคนเมืองนี้นี่เรือลำน้อยๆขาวๆหลังหลักสี่เจดีย์เจแดนี่มีแต่นั่นนี่เขาเอิ้นเรือใบ เขาเล่นเรือใบกันพี่น้อง ลมดีๆ อากาศดีๆ เขาก็มาล่องเรือใบกัน เป็นการพักผ่อนหย่อนใจของเขาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ข้างหลังกับภูเขาวิวธรรมชาตินี่โอ้ยคักพี่น้องวิววิวนี่ยอมรับเลยพี่น้อง เป็นร้อยล้านพุ่นละความสวยงาม วิวหลักร้อยล้านเด้บ่แม่นหลักร้อยเด้วิวหลักร้อยล้านพี่น้อง <laughs>